การจัดการข้อผิดพลาดใน C Sharp สามารถอธิบายได้ดังนี้ หนึ่ง. ความหมายของ exception คือเหตุการณ์ผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานของโปรแกรม ตัวอย่างเช่นหารด้วยศูนย์อ่านไฟล์ที่ไม่มีอยู่จริง ถ้าไม่จัดการโปรแกรมจะหยุดทำงานทันที สอง. กลไกการจัดการ exception ใน C Sharp เราจะใช้ try catch finally throw try ครอบโค้ดที่อาจเกิดข้อผิดพลาด catch จับและจัดการข้อผิดพลาด finally ส่วนที่จะทำงานเสมอไม่ว่า error จะเกิดหรือไม่ throw ใช้โยนข้อผิดพลาดออกไป ประเภทของ exception ที่พบบ่อย ก็จะมีหารด้วยศูนย์ใช้ index เกินขอบเขตของ array เรียกใช้ object ที่เป็น null หาไฟล์ไม่เจอ แปลง string เป็นตัวเลขไม่ได้ การจัดการ exception มีหลายแบบ สามารถใช้หลาย catch เพื่อตรวจจับข้อผิดพลาดแต่ละประเภทได้ สามารถใช้ catch เพื่อจับข้อผิดพลาดทุกชนิด สามารถซ่อนซ้อน try catch ในหลายระดับได้ตามความซับซ้อนของโค้ด การสร้าง นักพัฒนาสามารถสร้างข้อผิดพลาดเองด้วย throw new exception หรือสร้างคลาส exception เฉพาะกิจโดยสืบทอดจาก exception